สวัสดีครับ จากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu mu-X ปี 2017 นะครับ วันนี้เรามาอัปเกรดฝาท้ายเดิมให้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มกันที่รีโมทเดิมของรถนะครับ รีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถสั่งเปิดฝาท้ายที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะปิดและเปิดนะครับ ฟังก์ชันนี้จะสะดวกสบายมากนะครับ กรณีเราถือของเต็มมือไม่สามารถใช้มือเปิดฝาท้ายได้ กุญแจอยู่ที่ตัวก็สามารถใช้เท้าเตะเปิดและปิดได้เลยนะครับ สามารถสั่งปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ แค่กดปุ่มฝาท้ายจะปิดอัตโนมัตินะครับ สั่งเปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ แค่กดปุ่มฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ การใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีสวิตช์เปิดปิดด้านในรถอีกหนึ่งตัวนะครับ เรานั่งอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ
ใหม่
ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ safety กันนะครับ เป็นระบบความปลอดภัยของชุดฝาท้ายนะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางหรือคนยืนขวางทางอยู่มันจะหยุดทำงานทันทีและดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ งานติดตั้งของเราเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ เก็บสายเข้ารูปสวยงาม อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งขวาที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้เป็นชุดสวิตช์ปิดด้านท้าย แล้วก็ชุดกรดูดนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งซ้ายนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากสุพรรณบุรีมากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ